สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรคะ
ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ย
ขายปุ๋ยเหรอคะ
ครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ปุ๋ยงอกงาม งามงอกงอก
ให้ดูนะคะว่าหน่อกล้วยกำลังสวยนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ ทักมาได้เลยค่ะนะคะ พร้อม
กำลังงามเลยนะครับ
พร้อมปลูกจริงๆค่ะ รอบนี้น่าจะ400-500 หน่อน่าจะพร้อมที่จะลงแปลงได้สวยเลยทีเดียวนะคะ คัดหน่อคัดไซส์ให้สมบูรณ์แน่นอนค่ะ โอเค ภารกิจใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ